สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวน้าค่อมแจ้งข่าวดีแม่เอ๋ได้กลับบ้านแล้วจากกรณีทำวงการตลกเศร้าหลังเรื่องราวของน้าค่อมชวนชื่นซึ่งทางลูกสาวไอซ์ ณพัชรินทร์และลูกเขยแบงค์อธิกิจได้ทำการฌาปนกิจคุณพ่อไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาล่าสุดสาวไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวของน้าค่อมได้ออกมาอัปเดตล่าสุดว่าคุณแม่เอ๋ประภาสีภรรยาน้าค่อมได้กลับบ้านแล้วโดยไอซ์ ณพัชรินทร์ได้โพสต์ข้อความว่าแม่เอ๋กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะต้องกักตัวที่บ้านอีก สิบสี่ วันค่ะขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นห่วงคุณแม่นะคะอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้าค่อมชวนชื่นด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ